ดาว
พ่อ หนูนึกว่าหนูจะไม่รอดซะแล้วอะ
ดาว ดาวนี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมียใหม่พ่อมันแอบมีชู้ พอหนูจับได้อะ พวกมันก็จะกำจัดหนูอะพ่อ หลักฐานชัดขนาดเนี้ย พ่อตาสว่างแน่
ดาว ทำไมแกไม่ไปเรียน ลบอยู่นี้เลยนะ
เอามาไม่ ฉันจะส่งให้พ่อ ว่าแล้วว่าแกเนี่ยต้องมาหลอกพ่อฉันแน่ๆ เตรียมตัวเก็บของจากบ้านได้เลย
โอ๊ตจับตัวมันเดี๋ยวนี้
อย่านะ
น่าจะอยู่เงียบๆนะ แต่นี่แกออกมาแส่หาเรื่องเอง แกจะไม่มีวันได้เห็นหน้าพ่อแกอีกต่อไป พาไปหลังบ้าน
ไป ไปอยู่นี้
มานี่
ไป ดาว ดาวไม่ต้องกลัวนะลูก พ่ออยู่ตรงนี้แล้ว พ่อจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกอีก
เบื่อ โอ๊ตพาฉันไปช้อปปิ้งหน่อยสิ
ไม่เอาอะขี้เกียจ
งั้นก็เอาเงินมา ฉันจะไปเอง โอ๊ต ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย โอ๊ต โอ๊ต
เฮ้ย ทำอะไรวะฮะ
ก็ฉันเบื่อ คุณมัวแต่เล่นโทรศัพท์ คุณสนใจฉันบ้างไหมคะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากออกไปเที่ยวบ้าง
เบื่ออะไรกันแน่ เบื่อที่ต้องอยู่บ้าน หรือว่าเบื่อที่ต้องอยู่กับลูก
นี่คุณพูดอะไรของคุณนะฮะ อ๋อ นี่คุณอย่าบอกนะว่า คุณจะฮุบสมบัติไว้เองอะใช่ไหมฮะ ตอบฉันมาสิ ใช่ไหม
โอ้ย เออ กูจะเก็บไว้คนเดียว อย่ามาเสือก โคตรน่าเบื่อเลยว่ะ ไปเลย
หืม อีโอ๊ต มึงกล้าทำแบบนี้กับกูเหรอ ได้กูจะแจ้งความ
เอาสิ ถ้ามึงไม่กลัวโดนจับไปด้วย มึงแจ้งเลย เอาเลย
มึงแม่งโคตรเลวเลยว่ะ
มึงก็เลยไม่ตามกูหรอก ไหนๆก็ไหนๆนะ มึงเก็บข้าวของออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้ เพราะบ้านหลังนี้ มันเป็นของกูแหละ มึงเซ็นซะ เรื่องนี้ได้จบจบ
กูไม่เซ็น
มึงจะเซ็นดีๆมึงอยากเก็บตัว
ให้ตายยังไงกูก็ไม่เซ็น
ไม่เซ็นเหรอ
ไปดิฉันจะแทงแกแล้วไปไป
นึกว่าจะอยู่สุขสบาย สุดท้ายก็โดนหักหลังเหมือนกันสินะ
เวรกรรมมันมีจริงๆนะ แถมเร็วด้วย